สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ วัดเขาช่องพัฒนาราม ดูทางเข้าสิก็สวยแล้ว วัดนี้อยู่ตำบลเขา30หาบ อำเภอท่ามะกา เป็นอีกหนึ่งวัดที่ตกแต่งไว้ได้สวยงามมาก ดูทางเข้าห่วงองค์พญานาคสิ สวยไหมทุกคน เดินเข้ามาก็จะเจอหลวงพ่อองค์สีดำให้เราได้กราบไหว้บูชาและขอพร ไหว้พระกันนะคะทุกคน ถัดออกมาก็จะเป็น พระพุทธรูปสีประจำวันเกิดทั้ง8สีเลย ครบเลย มีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณด้วย กับองค์ท่านพ่อท้าวพญายม และที่สำคัญคือ หลวงพ่อให้เศรษฐีปางประทานพรที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านแถวนี้ การขอพรเสร็จก็ให้เราเอาศีรษะมาแตะที่นิ้วเท้าของหลวงพ่อ แล้วก็ขอพร มีรอยพระบาทด้วย ตามเข้ามาตามเข้ามา และด้านล่างของฐานองค์ของหลวงพ่อให้เศรษฐี ก็จะมีพวกเทพ ของศาสนาฮินดู และก็เทพของทางจีนให้เราได้เคารพและบูชา สวยไหมล่ะทุกคน และเมื่อเราเดินขึ้นมาด้านบน อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเจอ พระพุทธรูปปางพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ และเดินต่อมาอีกไม่ไกล ก็จะเจอ พระมหาเจดีย์สีทอง ถึงวัดจะไม่ใหญ่แต่ตกแต่งไว้ได้สวยมาก ยังไงก็แวะมาเที่ยวกันนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย